สวัสดีครับคุณเอฟ
ครับ สวัสดีครับคุณโอมครับผม
ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ให้โอกาสทีมงานของโซลเข้ามาถ่ายทำที่ที่แปลงพลูคาวแปลงนี้นะครับ
ครับ ยินดีเลยครับผม
ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตใส่หน้ากากนะครับเพื่อความปลอดภัยวันนี้ก็อากาศดีนะครับผมว่าเนาะก็เป็นช่วงที่ผมว่าแสงกำลังดีเนาะนะครับเรามานั่งคุยกันสบายๆดีกว่านะครับ
ครับ อยู่กลางสวนคาวตองเลยครับผม
อืมจริงครับอยากจะรบกวนคุณเอสนะครับช่วยเล่าให้ผมฟังได้ไหมว่าเอ๊ะเราเราเริ่มมายังไงครับผมต้นกำเนิดของแปลงพลูคาวของเราอะครับผมที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ที่จริงนะครับ ผมปลูกพลูคาวเป็นเกษตรกรปลูกพลูคาวก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ แต่ตอนนั้นก็ปลูกจากรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ แล้วผมก็มาสืบทอดต่อ ตอนแรกก็คือของคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะขายตอนไหนก็ได้โดยไม่มีมาตรฐานอะไรอะครับผม
อืมครับ
พอผมมาสานต่อผมก็อยากให้ลูกค้าที่ได้สิ่งดีๆ ก็ไปพยายามไปขอมาตรฐานมารับรองครับผม ตอนนี้ที่แปลงนี่ได้มาตรฐาน จี เอ พี พืช
โอ
และ Organic Thailand ครับผม
้ ครับแล้วต้นต้นพลูคาวเนี่ยดูเยอะโอ้โหมันเยอะหมดเนาะสุดลูกสุดลูกหูลูกตาเลยครับผม
ครับ
กระบวนการการปลูกเนี่ยมันยากไหมครับผมมันมันเริ่มต้นยังไงครับผมดูแน่นหนาดูต้นก็สวยดอกก็สวยอะครับ
ครับ ก็ไม่ยากนะครับ ตอนนี้กลุ่มเรานี่มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด สิบแปด ไร่ครับผม
อืม
ครับ แรกๆก็ปลูก ปลูกเหมือนปลูกดำนาทั่วไปอะครับผม เอารถไถมาปรับพื้นที่ เปิดน้ำปรับพื้นที่แล้วก็ปลูกครับผม
อ๋อครับ
ปลูกแรกๆก็ระยะห่างก็ประมาณหนึ่งคืบครับ พอสักพักเขาก็จะแตกหน่อไปเลื้อยในดินแล้วก็ขึ้นมาครับ ครับ แล้วก็เต็มพื้นที่
อืมครับคุณเนทครับจะเอ๊ะผมอยากจะทราบนะครับว่าในสวนเราอะครับมันมีพลูคาวอยู่กี่สายพันธุ์บ้างครับ
ครับผม ตอนนี้ที่สวนปลูกมีอยู่สองสายพันธุ์ครับ มีทั้งสีแดงและสีเขียว สีแดงก็คือจะมีลำต้นสีแดง ใต้ใบแดงครับ ใบสีแดงครับผม
อ๋อ
ครับ อยู่ฝั่งนู้นครับผม และตรงนี้จะเป็นสีเขียวครับ การเจริญเติบโตนี่สีเขียวจะดีกว่าครับ ต้นสูงกว่าครับผม สีแดงก็อาจจะเติบโตช้า เขียวแป๊บเดียวเฉาครับผม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราเก็บเกี่ยวที่อายุสี่เดือนขึ้นไปครับผม
อ๋อครับคือไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงเนี่ยนะครับช่วงในการเก็บเกี่ยวคืออายุประมาณสี่เดือนเท่ากันอ๋อครับผม
ครับผมครับ ในรูปแบบสมุนไพรต้องอายุสี่เดือนขึ้นไปครับ
ครับผมโอ้ครับผมสี่เดือนขึ้นไปใช่ไหมครับ
ช่วงเวลาเก็บเกี่ยวก็ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเก้าโมงเช้าครับ
ครับแสดงว่าเขาต้นพลูคาวไม่น่าชอบแดดใช่ไหมครับไม่น่าชอบความร้อนเนาะ
ครับผม ครับ
อืมครับ
ถ้าตอนปลูกครั้งแรกนี่เขา เขาชอบน้ำ เขาชอบชื้นแต่ไม่ชอบน้ำขัง
อืม
ชอบน้ำไหลผ่านครับผม
คุณเนทครับแล้วหลังจากที่เราได้ทำการเก็บตัวของต้นพลูคาวไปอะครับเรามีขั้นตอนยังไงต่อครับ
พอเกี่ยวเสร็จจากที่สวนนี้นะครับ เราก็ส่งไปคัดกรอง ใบดำใบเหลืองขยะออกเบื้องต้นครับ แล้วก็เอาไปล้าง ล้างน้ำสะอาดสองรอบครับผม
อ๋อครับผม
แล้วก็แล้วแต่ลูกค้าลูกค้าเขาใช้ต้องการอบแห้งเราก็ส่งเข้าเตาอบครับผม
ครับ
ถ้าลูกค้าบางรายเขาต้องการสดเราก็ส่งสดไปเลยครับผม
ในแง่ของตัวสวนคาวตองของเราเนี่ยนะครับเราได้มีชุมชนเข้ามาช่วยเหลือ ยังไงบ้างครับเพราะผมเท่าที่ผมดูเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่เนาะนะครับการดูแลรักษาอะไรยากเนาะใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ของเรานี่เป็นกลุ่มอะครับผม ชาวบ้านร่วมมือกันครับผม มีรายได้กลับคืนสู่ชุมชนนะครับผม
อ๋อ
ครับ ส่วนหนึ่งจากการขายก็จะเป็นค่าอาหารกลางวันเด็ก
อืม ครับ
ครับ
ดีมากครับผม
กลับคืนสู่ชุมชนครับผม
ครับ
มีการมีงานอะไรเราก็ไปร่วมเป็นกลุ่มครับผมครับ
อ๋อครับ
งานบุญงานอะไรนี่ไปครับผม
ดีครับดี
ครับ สร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างเวลาเราเกี่ยวพลูคาวเนี่ยเราใช้ไม้ไผ่ทำเป็นตอกมัดอะครับผม ครับก็มีรายได้ครับผม
อืมครับ ครับ
ผู้สูงอายุเขาก็อยู่บ้านจักสานตอกมาส่งให้ครับ
อืมครับ
ทางกลุ่มของเรานี่รายได้กลับคืนสู่ชุมชนโดยตรงเลยครับผมผู้สูงวัยก็มากำจัดวัชพืชครับผม
ผม
วัยกลางคนก็มารับจ้างเกี่ยวพลูคาวครับผม ส่วนวัยรุ่นก็มารับจ้างขนพลูคาว
ทำธุรกิจที่ทุกคนได้ประโยชน์ใช่ไหมครับก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นคนสูงวัยวัยรุ่นเนาะใช่ไหมครับทุกคนก็มีได้ได้
ครับ ครับผม
ได้ส่วนแบ่งรายได้เนาะ
ครับ
นะครับผมจากการทำแปลงภูเขาแปลงนี้นะครับ
ของเราปลูกแบบปลอดสารเคมีนะครับ หนึ่งเรื่องคือ
อืม ครับ
การันตีโดยใบ จี เอ พี พืชและ Organic Thailand
อ๋อครับผม
ครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือจากการตรวจผลวิจัยทางแลบครับผม เราส่งตรวจตลอดครับผมครับ
ครับ แสดงว่าอ๋อครับงั้นก็คนที่สนใจจะซื้อจาก จากไร่ก็หายห่วงเนาะนะครับเพราะเรามันมีมาตรฐานที่ดี
ครับผม ครับ
ใช่ไหมครับไม่ได้มีสารเคมีตกค้างอะไรเลยดีมากครับผมว่า
ครับ
ดีครับ